ช่วงท้ายของ The People Show นะฮะวันนี้มาดูปลาสลิดพรีเมียมสุดๆเลยนะฮะดรชนิชาล้อสีทองครับ
ครับ โอ้โฮ
ซี อี โอ บริษัท เอส พี เจ Group ประเทศไทยจำกัดครับ สวัสดีครับคุณเบนคร
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ค่ะ สวัสดี
ะ
สวัสดี
ค่ะ
นี่นี่เดี๋ยวผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
ให้ดู
นี่
นี่ก่อน นี่คือปลาสลิดที่พี่เบนขายนะฮะ นี่นะฮะ
ค่ะ
ตัวใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่เท่าฝ่ามือผมแล้วแบบอ้วนๆเลย
อืม ดิฉันว่าใหญ่กว่าฝ่ามือคุณ
เออ
ใหญ่มาก
อีกนั่นน่ะ
เห็นบอกมาจากสามสมุทรเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ที่ไหนบ้างฮะ
ค่ะ มีสมุทรสาคร สมุทรปราการ แล้วก็สมุทรสงครามมา
นี่
โอ้โห
ปลาสามสมุทร
อืม
แล้วแล้วของพี่คือพี่คัดตัวใหญ่หรือว่าไงฮะ
ค่ะใช่
อืม
ต้องคัดตัวเมีย ของพี่เนี่ยเอกลั่กษณ์
นี
อ๋อ ต้องเอาตัว
มันไม่ใช่ปลา
ต้องตัวเมีย
เมีย
เขาไม่ใช่ปลาสลิดธรรมดานะคุณ
อ่า ใช
เพราะ
เขาเป็นปลาสลิดตัวเมีย
่
อืม
อืม
ทำไมต้องเมียมีไข่หรือว่าไงฮะ
<laughs> คือตัวเมียเนี่ยเนื้อมันจะนุ่มแล้วมันจะ
เนื้อจะนุ่ม
มันจะชุ่มฉ่ำอ่ะแล้วมันจะเยอะมากเลย
โอ้โฮ นี่ไง
อือหื
ใช
เห็นบอกว่า
่ใช่
อ
จุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่แบบเอ่อหลายๆคนโดยเฉพาะอย่างคนไทยที่อยู่ที่ไกลเนี่ยเขาแบบคิดถึงอยากจะทานปลาสลิดแต่เขา
ใช่ใช่ ใช่
ไม่รู้ไปซื้อไหนอ่ะ
ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ใช่ไหมฮะ
นั่นแหละนั่นแหละใช่
ยังไงฮะเดี๋ยวให้พี่เล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะคือพี่ก็ทำธุรกิจนี้มาสามสิบปีละ
อืม
อืม
ฮะแล้วพี่ก็ไปประจำอยู่ที่อเมริกามาสิบห้าปี
ครับ
ฮะสิบห้าปีนี้เราก็ survey ดูโอ้ยทุกคนชอบแฮะ
อืม
ปลาสลิดแล้วก็ชอบตัวใหญ่ๆ
อืม
ใช่
ใช่
<laughs>
เนื้อแน่นๆแล้วก็จะต้องเป็นตัวเมียด้วยนะ
นี
เออ่
ใช่แล้วของเราเนี่ยเราคัดพิเศษอ่ะ
อืม ครับ
อ่าคัดพิเศษสำหรับตัวเมีย
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนจะชอบเพราะปลาตัวผู้เนี่ยมันว่ายน้ำเยอะ
อืม
ใช่ไหมว่ายน้ำเยอะแล้วก็จะ
ผมไม่ทราบเลยนะเนี่ย
ก็คือก็
ว่ายน้ำเยอะ
เป็นจะเป็น
คือสมมติเวลาเรา
เนื้อ
กล้าม
ทอด
มันจะแข็งกว่าอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เนื้อเนื้อจะแข็ง
เนื้อจะแข็งกว่าเพราะมันแข็งแรงกว่ากล้าม
ถูก
อ๋อ
เนื้อมันเยอะ
ไม่คุณเอก
นี
ถูก่ในความหมายนั้น
บ้านดิฉันเนี่ยชอบกินปลาสลิดมาก
อืม
เหรอ
ดิฉันจะบอกให้ว่าจริงๆแล้วดิฉันก็เป็นแ
อ่า
ลูกค้าอยู่แล้ว
ฟนปลาสลิดติดบ้านเลยดิฉันก็มีพกไว้เพราะว่าเวลากำมันตรงเนี้ยเขาจะเยอะ
อ้า ว
เออ
แล้ว
ใช่
เออเออ
พอเวลาบางทีเนี่ยเราขี้เกียจทอดเพราะเรากลัวน้ำมันกระเด็นเราเป็น
เออ เออ
อืม
แม่บ้านยุคใหม่
ครับ
เราก็ใส่ที่อบไปเลยทีนี้พอ
ใช่
อืม
อบเสร็จเนี่ยน้ำมันเขาทั่วถึงไงคุณ
อ๋อ
อืม
มันก็กรอบทั้ง
กรอบหมด
กรอบเลยทั้ง
ตัวใช
ใช่
ตัวเล่ยใช่ไหมพี่นะนะ
เออ
ใช่ค่ะใช่
ปกติลูกค้าของเราส่วนใหญ่ที่สั่งซื้อเยอะๆเนี่ยเป็นใครยังไงฮะ
อ่า ก็เป็นออนไลน์
ออนไลน์
ออนไลน์
ใช่ใช่
อืม
คือตอนแรกพี่เบนทำในต่างประเทศก่อน
อ่า
ทำต่างประเทศ
ทำจากจากไทยเนี่ยเอาไปขายที่อเมริกา
เอาไปขายอ่า
ใช่ค่ะใช่
ทีนี้ก็เลยกลับมาทำตลาดในบ้านเราบ้างทำมากี่ปีแล้วที่บ้านเรา
ก็ ใช่เพิ่งปีเดียวเอง
อ๋อเพิ่งปี
อ๋อปีเดียว
ใช่เพิ่ง
เดียว
feedback เป็นไงครับพี่
ปีเดียว feedback ดีนะคะใช่
อืม
feedback ดี
ส่วนใหญ่ก็จะซื้อไปติดบ้านกันทุกๆคนเลย
อืมฮะ
ใช่ไหมเวลาสั่งไปซื้อไปนี่เราจะเก็บรักษายังไง
แน่นอนค่ะ ค่ะ
บ้างพี่ก่อนที่เราจะนำเอามาประกอบอาหารเนี่ยฮะสมมุติอ่ะสั่งมาได้กล่องละเก็บช่อง freeze
ก็เก็บไว้ในช่อง freeze ค่ะเก็บใช่
คือ
ได้เลยตลอดเวลาเลย
คือมาทั้งกล่องแบบนี้แต่ในกล่องจะแยกเป็นตัวตัวแบบนี้
ค่ะตลอดค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะใช่ใช่ใช่
หนึ่งกล่องมีกี่ตัวครับ
อ๋อ
หนึ่งกล่องจะมีสี่ห้าหกตัวต่อแปดร้อยกรัม
อ๋อแปดร้อย
อ๋อประมาณแปด
ใช่
กรัม
แปดคือทั้งน้ำหนักอะแปดร้อยกรัม
ใช่
แต่ว่าก็
อ่า
ใช่
จะจำนวนตัวก็แล้วแต่
สี่ตัวหรือห้าตัวหรือหกตัว
โอเค
จะมี
ห้า
ราคาล่ะครับ
ไซส์เล็ก
ห้าห้า
ราคาอืม
ไซส์กลางไซส์ใหญ่
ราคาเนี่ยเราตอนนี้มีโปรโมชั่น
อ๋อเหรอ
ค่ะสามกล่องเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
สามกล่อง
โอ้ย
หนึ่งพัน
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งร้อย
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบ
เก้า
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 สิบเก้า
โอ
บาท
บาท
นะ
้
ใช่แล้วก็เราก็แถมด้วยนะคะ
ฮะอ่า
อืม
เนี่ย
อืม
ค่ะ
แถมด้วย
อันนี้คือ
น้ำปลาหวานค่ะทำจากปลาสลิด
อ๋อเหรอ ฮะ
น้ำปลาหวานปลาสลิด
อ่า ใช่ใช่ผ่านกรรมวิธีเยอะนะกว่า
เฮ้ย
แต่แต่
จะได้ออกมา
ดมสิคุณ
แต่ไม่ได้จิ้มปลาสลิดนะไม่ใช่ใช่ไหมเอาไปจิ้ม
เอ้ยอย่างอย่าง
อุ้ย
มะม่วงอะไรอย่างงี้นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
หอมหอม
เป็นไงบ้าง
โอ้ดีดี
คนแพ้กุ้งอะค่ะคนแพ้กุ้งทานได้
คนแพ้กุ้งก็จะทานได้
อ
ใช่ใช่
เออ
ืมกินยังไงอ่ะ
คือไม่คาวนะ
ไม่คาวไม่คาวค่ะไม่คาว
ไม่คาวนะโอ้เพราะไปทานกับมะม่วงใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
เฮ้ยผมเพิ่งไม่เคยไม่เคยรู้ว่า
อ่า
ไม่เคยได้ยินนะอ่ะอันนี้
มีน้ำปลา ว่า
เนี่ยเพิ่ง
แถมให้
มีน้ำปลาหวาน
เคยเห็นครั้งแรก
แถม
ปลาสลิดดีด้วย
ใช่ไหมฮะพี่เพนแล้วแล้วอย่างเวลาอันเนี้ยของพี่แช่ฟรีซมา
แถม
อืม
ค่ะ
แล้วเวลาเราจัดส่งในนี้เป็นแบบแช่ฟรีซหรือยังไงฮะ
เราจะมีกล่องโฟมอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งค่ะถ้าส่งต่างจังหวัดเราจะใส่
อ๋อ
dry ice ให้ด้วย
อ๋
โอ
ใช่
อ
ใช่
้แล้วพอ
ก็คือ
เรื่องคุณภาพนี่เราต้องดูพิเศษแหละ
แสดงว่าส่งทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับเอากลับไปแล้วก็เข้าฟรีซถ้าเรา
ใช่ ใช่
อืม
จะกินเราก็ออกมาละลายน้ำแข็ง
อืม
ใช่
ใช่ไหมฮะนิ่มเสร็จปุ๊บก็เข้าเตาอบหรือจะไปทอดก็ได้
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ที่หม้อทอดไร้น้ำมันนี่ก็ได้เลยนะ
อืม
ก็ได้เลยนะ
อ่าปรับไว้สองร้อยแล้วก็
ครับ
อ่า
หมุนไว้ที่สามสิบนาทีแล้วไปแต่งตัวก่อนลงมาก็ทานได้
นี
พอดี
่
พอดีใช่
เลย
คือปลาสลิดเนี่ยผมว่าทุกๆบ้านเนี่ยชอบหลายๆคนชอบเพราะว่า
อืม
คือมันรับประทานง่ายและ
ใช่
ครับ
สิ่งสำคัญคือยิ่งเจอปลาสลิดที่แบบเนื้ออร่อยอร่อยบางทีไปทอดแบบกรอบๆเลยนะ
อ่า
และทานกับข้าวต้มอย่างเงี้ย
อืม โอ้โ
ข้าวต้ม
ใช่ไหม
ห
อ่า
หรือ
ร้อน
ใช่
บางทีไปจิ้มกับอะไรนะพริกกะปิอย่างเงี้ย
นี่
ใช่เลยค่ะ
โอ้โหมันแบบ
พี่เพนเขาพูดอินมากเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบปลา
ชอบ
ชอบปลา
สลิด
มากผมชอบ
สลิด
มากๆเขาชอบกินมาก
มาก เวลาไปร้านข้าวต้มนี่ต้องสั่งยำปลาสลิดอ่ะ
ต้องสั่งเลย
ๆอ่า
โอ
อ่ะ
ต้อง
ใช่
นะฮะ
้ต้องสั่งต้อง
สั่งอ่ะ
เออ
สั่งใช่
เออ
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของปลาสลิดติดบ้านเนี่ยคือเนี่ยเราแพ็คสุญญากาศใช่
ฮะ ฮะ
อืม
ใช่
ไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เห็นลูกค้าหลายคนบอกว่ามันไม่เหม็น
อืม
ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่น
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหอม
เลย เออ
อืม
หอม
ก็คือสมมุติว่าเวลาเราใส่ในช่องฟรีซมันก็จะไม่ไปตีกับกลิ่นของไอตรงไอติม
ค่ะ
ใช่
อะไรอย่างงี้ไง
อ่า
ได้เลย
ได้เลยได้เลยค่ะ
เออ ครับ พี่เพนเกรดที่พี่เอามาขายในไทย
ค่ะ
กับเกรดที่พี่ส่งออกไปต่างประเทศใช้มาตรฐานเดียวกันไหม
อืม
มาตรฐานเดียวกันเพราะฉะนั้นปลาพี่จะไม่มีสารตกค้าง
มาตรฐานเดียวกันเลย อืม
อ่าจะไม่มีเชื้อซัลโมเนลลาอีโคไลอย่างเงี้ยไม่มี
อืม เอ
ใช
อ๋อ่
อ
จะสะอาด
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้บริโภคได้ปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ ปลอดภัยปลอดภัยเลย
อืม
นะรสชาติดีเราต้องปลอดภัยนี่สำคัญนะ
ค่ะอันนี้เราตาก
นี่
ในยุคนี้
แดดเดียวด้วยนะ
เออตาปลาสลิดแดดเดียว
อ๋อเหรอ แดดเดียว
ใช่
เออ
ย้ำโปรโมชั่นกันดีกว่า
เออ ย้ำโปรโมชั่นหน่อยฮะพี่
เออ
ค่ะค่ะตอนนี้เราก็รับตัวแทนจำหน่ายด้วย
เบนนะ
อ๋อครับ
นะคะถ้าถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะ
อืม
นะมีโปรโมชั่นก็คือเมื่อกี้ที่พี่บอกก็คือสามกล่องนี้
ใช่
ค่ะ
ในราคา
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สั่งซื้อ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ค่ะ
สั่งซื้อได้ที่ไหนคะโทรไปที่ไหนหรือเข้าไปในเพจอะไรได้บ้าง
อืม นี่
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
หมายเลขหน้าหน้าจอนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะหมายเลขขึ้นที่หน้าจอแล้วใช่ค่ะ
หมายเลขขึ้นหน้าจอค่ะ
ครับ
ศูนย์ค่ะศูนย์เก้าหกค่ะแปดสามห้าแปดเก้าเจ็ดสองนะคะหรือว่าเป็นเอ่อ
นี่เลย อ่า
เฟซบุ๊กเพจ
ครับ
ปลาสลิดติดบ้านค่ะ
อืมนะ
อืม
หาที่ Google ก็เจอค่ะ
นี
นะครับ
ค่ะก็สั่ง่ตอนนี้สามกล่อง
ค่ะ
มีน้ำปลาหวานปลา
น้ำปลาหวาน
ค่ะ
สลิดแถมหนึ่งขวด
ค่ะ
อ่า
อืม นี่นะฮะ
อืม
ท่านผู้ชมลองโทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลย
ใช่
หมายเลขโทรศัพท์
ครับ
ศูนย์ เก้า หก แปด สาม ห้า
อืม
แปด เก้า เจ็ด สอง ถ้าจะสั่งซื้อโทรไปได้เลยนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าจะเข้าไปดูช่องทาง Facebook พิมพ์ภาษาไทยเลยปลา
ใช่
ครับ
สลิดติดบ้าน
อืม
ใช่
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
รับตัวแทนด้วยอย่างที่บอก
รับตัวแทนด้วย
ใครอยากจะสร้างรายได้เนาะใช่ไหมครับจากการเนี่ยขายปลาสลิดติดบ้านนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยุคนี้คือยุคของออนไลน์
ใช่
ใช่ไหมพี่
อืม
ใช่เลยใช่
นะเป็นยุคที่ทุกๆคนเนี่ยก็หันมาทำธุรกิจออนไลน์กันหมดเลยในฐานะที่พี่ก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์นี่อยากจะมีอะไรแบ่งปันอยากจะแชร์ไหมยิ่งยุคโควิดแบบนี้ด้วยที่หลายๆคน่เนี่ยกำลังมองหาช่องทางในการที่จะประสบความสำเร็จด้วยครับ
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยตัวแทนของเราเนี่ยมีหลายจุดมากเลย
อืม
อืม
ค่ะ ก็มีผลตอบรับที่ดี แล้วก็สร้างรายได้ที่พอใช้ได้ทีเดียว
อืม นะ
ก็ ก็ค่ะ
ครับ
ดีมาก
อืม
ดีมากเลยนี่ก็คืออีกหนึ่งช่องทางถ้าใครกำลังมองหาเนาะใน
เลยค่ะใช่ค่ะ
เออ
การที่เราจะสร้างรายได้จากธุรกิจออนไลน์แล้วก็ผมว่าเป็นสินค้าที่ทุกบ้านชอบ
ใช่
นี่
มากแน่นอนอย่างน้อยผมซื้ออะ
อืม
พี่เบนแล้วต้องใช้เงินลงทุนเยอะไหมอะถ้าผมจะรับไปขายอะ
<laughs> แน่นอนอะ เออ
โอ้ ไม่ต้องเลย
เออเออ
ไม่ต้องเยอะมากค่ะ
อืม
อืม
เออ
แค่ ห้าหมื่น บาท
อ๋อ
ก็สามารถ
เออ
อืม
ซื้อไปได้แล้วเราจะแถมตู้เย็นให้อีกใบหนึ่ง
โอ
โอ้โห
นะคะ ตู้ฟรีซใช่
โอ้
เห็นมี
้
โอ้
แบบลักษณะแบบสต็อกกับไม่สต็อกของอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
รูปแบบของตัวแทน
ถ้าใช่ค่ะ ใช่ ถ้าคือไม่สต็อกก็คือสั่งมีลูกค้าแล้วก็โยนลูกค้ามาที่เรา
ครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็จัด
อ่า
จัดสรร
อันนั้นเราเราก็ไม่ต้องใช้เงินถึงห้าหมื่น
นั่นหมาย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่ไหมถ้าเราเอาแบบว่าผมเงินทุนน้อยอ่ะ
อ่ะ
ค่ะ
แต่อยากจะเป็นตัวแทนให้พี่
ก็ได้
อา
ก็ได้เหมือนกันไปหาลูกค้า แล้วก็ได้ออเดอร์มาแจ้งไปทางพี่พี่
เช่นคุณเป้
ใช่
ส่งให้
ก็ถามดิฉันว่ากินปลาสลิดไหมบอกอุ้ยกินจังเลยคุณเป้
แล้วก็ส่งให้ ใช่
อืมอืม
สั่งให้หน่อยอ่ะ
อ่า
อา
คุณเป้ก็ปื๊ดจัดการส่งมาที่อืม
มาเลย
ได้เลยใช่ค่ะ
เอาละครับโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้นะฮะ ปลาสลิดติดบ้าน ศูนย์ เก้า หก แปด สาม ห้า แปด เก้า เจ็ด สอง ครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมพี่เบนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
มาก
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
มากเลยค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
หมดเวลาแล้วครับสำหรับ The People Show ของเราในวันนี้เป็นเสาร์เช้าที่มีความสุขเหลือเกินนะครับแล้วก็ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยมีความสุขกับตรุษจีนที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ
อืม ครับเสาร์หน้ากลับมาเจอกัน เจ็ดโมงถึง แปดโมงเช้าช่อง ห้า กดหมายเลขหนึ่ง วันนี้เราทั้งหมดและทีมงานลาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้
โอ้แต่ปลาพี่ตัวใหญ่